วิทยาการที่ก้าวหน้า ชีวิตความเป็นอยู่ที่ทันสมัย อะไรที่ใหม่ๆล้ำยุค ขอเชิญติดตามใน ไต้หวันไฮเทค
คุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันอีกแล้วในรายการไต้หวันไฮเทค ผมแสงชัยนะครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงแย่งไฟฟ้าในภาคครัวเรือน ดังนั้นทางบริษัทไฟฟ้าไต้หวันนั้นก็พยายามหาแนวทางในการรับมือ บริษัทไฟฟ้าไต้หวันหรือว่าไทยพาวเวอร์นั้นได้เปิดเผยว่าศูนย์ข้อมูลหรือที่เรียกว่า Data Center ของทั่วโลกนั้นมักจะตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น ซึ่งก็ถือว่าสร้างความท้าทายอย่างยิ่งต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าโดยรวม แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ถึงขั้นที่ว่ามีการแย่งปริมาณไฟฟ้าจากสายป้อนไฟ ส่งผลกระทบต่อการใช้ไฟฟ้าของประชาชนในภาคครัวเรือนทั่วไป เพื่อที่จะรับมือกับปัญหานี้ ก็มีการเสนอ สอง แนวทางหลัก ได้แก่ อันแรกคือการสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง และอันที่สองคือการบริหารจัดการระบบไฟฟ้า ซึ่งในเชิงนโยบายนั้นกระทรวงเศรษฐการของไต้หวันก็มีการแก้ไขกฎหมายลูก ภายใต้กฎหมายการจัดการพลังงานจำนวน สาม ฉบับ โดยกำหนดให้ศูนย์ข้อมูลที่ก่อสร้างใหม่ หรือที่ขยายกำลังการผลิตตั้งแต่ ห้า เมกะวัตต์ขึ้นไปนั้น ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเอกสารชี้แจงการใช้พลังงาน ซึ่งหมายความว่าศูนย์ข้อมูลนั้นต้องมีประสิทธิภาพพลังงานโดยรวมตามเกณฑ์ที่กำหนด แนวทางที่ทางบริษัท ไต้หวัน Power ได้เสนอเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็มี สอง แนวทางก็คือ อันแรกที่บอกว่าสะท้อนต้นทุนนั้นก็คือจะมีการคำนวณต้นทุนผ่านอัตราค่าไฟเฉพาะ ก็คือมีการกำหนดอัตราค่าไฟตามระดับการใช้งาน แล้วก็มีการกำหนดสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว รวมถึงการแบ่งปันต้นทุนให้เหมาะสม เพื่อให้ต้นทุนของระบบไฟฟ้าถูกสะท้อนโดยตรงหรือโดยอ้อมไปยังต้นทุนการใช้ไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูล ประการที่สองนั้นก็มีการบริหารจัดการระบบไฟฟ้าโดยใช้มาตรการตอบสนองด้านอุปสงค์เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าในช่วงพีค แล้วก็การจัดเตรียมแหล่งพลังงานของแต่ละบริษัทเอง แล้วก็มีการประเมินระบบการใช้มาตรฐานประสิทธิภาพพลังงานเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าต่อหน่วย รวมถึงการตั้งศูนย์ข้อมูลใกล้แหล่งผลิตไฟฟ้าเพื่อลดความกดดันต่อระบบไฟฟ้า บริษัทไฟฟ้าไต้หวันก็ได้ระบุนะครับว่าการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center ใกล้ผู้ใช้ปลายทางก็คือจัดตั้งใน พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นนั้นเป็นสิ่งที่ทั่วโลกนิยมกระทำกัน ไต้หวันก็มีทิศทางเดียวกัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา การใช้ไฟฟ้าต่อหน่วยการประมวลผลศูนย์ข้อมูล แม้จะลดลง แต่ปริมาณการใช้ไฟฟ้ารวมกลับเพิ่มขึ้นทุกปี โดยศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ต้องใช้ไฟฟ้าเทียบเท่ากับครัวเรือน หนึ่งแสนหลังคาเรือนทีเดียว หากตั้งในชุมชนหนาแน่นหรือในเขตเมือง ก็จะเป็นการแย่งปริมาณไฟฟ้าจากสายป้อนเดิม แน่นอนว่าจะกระทบต่อการใช้ไฟฟ้าของภาคครัวเรือน ตามสถิติของการไฟฟ้าไต้หวันนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยว่า คำขอใช้ไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูลระดับใหญ่นี่นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมีเพียงหนึ่งโครงการ และก็ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นก็เพิ่มเป็น สิบสี่ โครงการ ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่มอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม นั้นก็ยังคงมี ยี่สิบ โครงการ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกระจุกตัวอยู่ในภาคเหนือ หลังจากที่มีการชะลอการอนุมัติจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ตั้งแต่เถาหยวนขึ้นไปแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ลดเหลือ เก้า โครงการ และปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มเป็น สิบสี่ โครงการ จนถึงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็มีคำขอใช้ไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูลระดับใหญ่รวม เจ็ดสิบเก้า โครงการ หมายถึงเป็นโครงการสะสมทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้นี่ก็มีถึงเกือบ แปดสิบ โครงการแล้ว คิดเป็นกำลังไฟฟ้าที่ขอใช้สะสม สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เมกะวัตต์ บริษัทไต้หวันพาวเวอร์ก็ระบุว่าความท้าทายจากศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่นั้น เกิดจากการที่มีการกระจุกตัวในภาคเหนือแล้วก็อยู่ในเขตเมือง ซึ่งจะแย่งการใช้ไฟฟ้าจากเดิม และการใช้ไฟฟ้าผ่านระบบนั้นยังเผชิญปัญหา จะต้องมีการสร้างสายส่งในเขตเมืองเพิ่มขึ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก การขยายอุปกรณ์จ่ายไฟใหม่ก็ทำได้จำกัด อาจไม่สอดคล้องกับกรอบเวลา และการสร้างศูนย์ข้อมูลที่ใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้น การจะหาแหล่งป้อนไฟฟ้าเพิ่มเนี่ยยากนะครับ แต่ว่าการตั้ง Data Center ตอนนี้ สองถึงสาม ปีก็ตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะป้อนไฟฟ้าได้ทันนี่ถือว่าเป็นปัญหาค่อนข้างจะหนักหน่วง การตั้งศูนย์ Data Center ขนาดใหญ่นั้นก็มีการจัดตั้งขึ้นทั่วโลกนะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆประเทศพากันแข่งขัน เพื่อที่จะรักษาศักยภาพในการใช้ เอ ไอ นั่นเอง ดังนั้นการจัดหาหม้อแปลงไฟฟ้า การจัดหาอุปกรณ์สวิตช์นั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายต่อบริษัทไฟฟ้าไต้หวันด้วย คุณผู้ฟังครับก็ต้องบอกว่าการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่าใช้ เอ ไอ เนี่ยกินไฟมหาศาลเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวดีนะครับว่ามีการพัฒนานิวเคลียร์ฟิวชันนะครับเพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า เมื่อไม่นานมานี้นะครับกลุ่มบริษัทของ Trump Media and Technology Group ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐเนี่ยก็ได้มีการรุกเข้าสู่ตลาดพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันส่งผลให้พลังงานนิวเคลียร์ได้รับความสนใจอีกครั้ง แม้ปัจจุบันเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันยังอยู่ในช่วงของการวิจัยพัฒนา แล้วก็คงต้องใช้อีกช่วงหนึ่งต้องมีการพัฒนาอีกช่วงหนึ่งกว่าจะนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้จริง แต่ก็มีศักยภาพนะครับ หลายฝ่ายเริ่มเห็นแล้วว่าเป็นไปได้สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนี้มาผลิตกระแสไฟฟ้า ก็ต้องบอกว่าหลายฝ่ายพากันจับตามองบริษัทในยุโรปและสหรัฐก็เริ่มวางหมากนะครับที่จะรุกเข้าสู่ตลาดการใช้นิวเคลียร์ฟิวชันผลิตกระแสไฟฟ้า นิวเคลียร์ฟิวชันคืออะไรครับ ก็เป็นกระบวนการนิวเคลียสของอะตอมเบา อย่างเช่นไอโซโทปของไฮโดรเจนนะครับ ถูกบังคับให้หลอมรวมกันภายใต้อุณหภูมิและความดันที่สูงยิ่งยวด จนปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมา ซึ่งกระบวนการนี้ ก็เป็นกระบวนการอยู่ในดวงอาทิตย์นะครับ ที่ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถส่องสว่างให้ความร้อนได้ เป็นหลักการที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนั้นนิวเคลียร์ฟิวชันยังไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่ามีอีกแบบหนึ่งนะครับที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชันอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่มีการใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วโลกในปัจจุบันนะครับเป็นการแยกนิวเคลียสของอะตอมหนักเพื่อผลิตพลังงาน คุณผู้ฟังครับก็ต้องย้ำนะครับว่าสองคำนี้แตกต่างกันนะครับ อันนึงคือนิวเคลียร์ฟิวชันอีกอันนึงคือนิวเคลียร์ฟิชชันนะครับ กล่าวโดยสรุปนิวเคลียร์ฟิวชันและนิวเคลียร์ฟิชชันเนี่ยเป็นสองแนวทางหลักในการปลดปล่อยพลังงานนิวเคลียร์ แต่ว่าทั้งสองนั้นแตกต่างกันอย่างมากในด้านเงื่อนไขการเกิดปฏิกิริยา ความยากในการควบคุมและระดับเทคโนโลยี ในระยะยาวนั้นนิวเคลียร์ฟิวชันถูกมองว่าเป็นพลังงานขั้นสุดยอดที่เหนือกว่า เพราะว่าสามารถให้ความหนาแน่นพลังงานสูง ปลอดภัยกว่า แล้วก็สะอาดไม่ก่อให้เกิดมลพิษ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนิวเคลียร์ฟิชชันนั้นก็มีการใช้งานจริงในเชิงพาณิชย์ ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วไปแล้ว แต่ว่านิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยพัฒนา แต่หลายฝ่ายก็มองว่านิวเคลียร์ฟิวชันนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความต้องการใช้ไฟฟ้าในศูนย์ข้อมูล เอ ไอ นั้นมีความต้องการเพิ่มขึ้นมากมายจริงๆ เพราะฉะนั้นพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันนะครับที่สะอาดและเชื่อถือได้นี้ก็กลายเป็นสมรภูมิใหม่ของบรรดายักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่กำลังมุ่งจะ ช่วงชิงครอบครองกัน ปัจจุบันเนี่ยในสหรัฐนั้นก็มีบริษัทพลังงานฟิวชั่นเอกชนอย่างเช่น ที เอ อี แล้วก็ Commonwealth Fusion System ต่างตั้งเป้าสร้างโรงงานนิวเคลียร์ฟิวชั่นในช่วงปลายทศวรรษ สองพันยี่สิบ จนถึงต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ แล้วก็จะเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าสู่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้ได้ นอกจากนี้นะครับ ทางบริษัท Helion Energy ซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจาก Sam Altman ซี อี โอ ของ OpenAI และกลุ่ม SoftBank ก็มีแผนจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นแห่งแรกของโลกในวอชิงตัน โดยตั้งเป้าจะเริ่มจ่ายไฟให้แก่บริษัท Microsoft ในปี สองพันยี่สิบแปด ข้อมูลของสมาคมอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ฟิวชั่นแห่งสหรัฐหรือว่า เอฟ ไอ เอ นั้นก็ระบุว่าสหรัฐนั้นยังคงเป็นผู้นำในกระแสคลื่นพลังงานนิวเคลียร์รอบใหม่นี้ ด้วยมีบริษัทมุ่งวิจัยนิวเคลียร์ฟิวชั่นถึง ยี่สิบเก้า แห่ง รองลงมาก็คือสหราชอาณาจักรนะครับ ที่มีบริษัททำการวิจัยอยู่ สี่ แห่ง ขณะที่จีน เยอรมนี ญี่ปุ่นนั้นมีประเทศละ สาม แห่ง เอฟ ไอ เอ ก็ชี้ว่าการวิจัยนิวเคลียร์ฟิวชั่นเนี่ยนะครับ ได้รับเงินทุนจากภาคเอกชนแล้วเกือบ เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบริษัทใหญ่อย่างเช่น Chevron Siemens Energy Nuclear Steel และ Alphabet ต่างก็ลงทุนในธุรกิจนิวเคลียร์ฟิวชั่นด้วยเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ ทีนี้เราก็มาคุยกันต่อว่า เอ๊ะ แล้วในไต้หวันเนี่ยนะครับ นิวเคลียร์ฟิวชั่นนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มีความตื่นตัวมากไหม กระแสการวิจัยพัฒนาเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าในไต้หวันเนี่ยก็มีการจัดเวทีเสวนานิวเคลียร์ฟิวชั่น ซึ่งได้รวมพลังของภาครัฐอุตสาหกรรมและสถาบันวิชาการนะครับ โดยจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ย มีการมุ่งเน้นแนวโน้มใหม่ของการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ทั้งในไต้หวันเองแล้วก็ในต่างประเทศ รวมถึงมีการพูดถึงความท้าทายที่ต้องเผชิญหน้า แม้ว่าปัจจุบันนั้นนิวเคลียร์ฟิวชั่นยังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าจะเข้าสู่การใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้จริง แต่ด้วยการเร่งวางหมากของหลายประเทศเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญก็เรียกร้องให้ไต้หวันใช้จุดแข็งด้านเทคโนโลยี ด้านความแม่นยำการผลิตช่วงชิงตำแหน่งในห่วงโซ่การผลิตอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ฟิวชั่นระดับโลกด้วย ไต้หวันนะครับ ซึ่งอยู่ในฐานะต้องพึ่งพาพลังงานนำเข้าจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แล้วก็ยังต้องใช้พลังงานฟอสซิลที่นำเข้าจากต่างประเทศถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ในขณะเดียวกันนั้นไต้หวันก็มุ่งเน้นในเรื่องการผลิตสินค้าต่างๆเพื่อการส่งออก ภาคธุรกิจก็เผชิญกับแรงกดดันจากการเรียกร้องของผู้ว่าจ้างผลิตในต่างประเทศที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหรือว่า เป็นห่วงโซ่อุปทานของโลกเนี่ยนะครับ ก็เรียกร้องให้ไต้หวันนั้นพยายามลดคาร์บอน แล้วก็พยายามใช้พลังงานสะอาด อันนี้ถือว่าเป็นแรงกดดันต่อไต้หวัน คุณเจียนเยี่ยวซินนะครับ ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิวิจัยพลังงานยั่งยืนของไต้หวัน ก็ได้บอกว่ารัฐบาลไต้หวันนั้นก็มีท่าทีเปิดกว้างต่อการใช้พลังงานนิวเคลียร์รูปแบบใหม่ ภายใต้เงื่อนไขสามประการก็คือว่าความปลอดภัยนิวเคลียร์นั้นต้องไร้ข้อกังวล ต้องเป็นฉันทามติทางสังคม แล้วก็จะต้องมีแนวทางในการกำจัดกากนิวเคลียร์ได้จริง อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นการวางมาตรฐานหรือว่าวางหลักการนะครับ เกี่ยวกับการใช้พลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งในเรื่องของการใช้นิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยจะแตกต่างจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิชชันแบบดั้งเดิม จะใช้อุณหภูมิและความดันสูงในการหลอมรวมนิวเคลียสอะตอมตั้งแต่สองตัวขึ้นไป ให้กลายเป็นนิวเคลียสใหม่ และ มีของเสียน้อยมาก ไม่มีความเสี่ยงจากการควบคุมความร้อน จึงถูกมองว่าเป็นพลังงานขั้นสุดยอดที่น่าจับตา ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ อุปกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันเป็นที่รู้จักมากที่สุดในปัจจุบันก็คือ เครื่องปฏิกรณ์ทดลองนิวเคลียร์ฟิวชันนานาชาติ หรือ ไอ ที อี อาร์ ซึ่งเป็นความร่วมมือของยุโรป อินเดีย ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลีใต้ และสหรัฐ แต่โครงการนี้ก็ล่าช้า เนื่องจากผลกระทบของการระบาดโควิด ทางด้านศาสตราจารย์เกียรติคุณหลีหมิ่นนะครับ ของคณะวิศวกรรมนิวเคลียร์และวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชิงหวา ก็ได้บอกว่าความท้าทายสำคัญในปัจจุบันนั้นยังอยู่ที่การพัฒนาวัสดุ แล้วก็การพยายามทำลายขีดจำกัดทางเทคโนโลยี ซึ่งจะต้องสร้างอุปกรณ์ที่ทนต่อความร้อนและการกัดกร่อนได้ นิวเคลียร์ฟิวชันนั้นยังต้องใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งก่อนจะก้าวออกจากห้องทดลองสู่การใช้งานในเชิงพาณิชย์ แต่หลายประเทศทั่วโลกต่างเร่งวางกลยุทธ์ ซึ่งเขาหวังว่าไต้หวันนั้นก็จะคว้าโอกาสนี้ไว้ก่อน ด้วยการระดมความคิดจากภาครัฐ อุตสาหกรรม และภาคการศึกษา ร่วมกันสร้างระบบนิเวศนิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งอาศัยจุดแข็งด้านการผลิตและเทคโนโลยีของไต้หวันเอง คุณผู้ฟังครับ ก็ต้องบอกว่าไต้หวันนั้นก็พยายามเร่งเหมือนกันนะครับ ในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชัน และอันนี้ก็จะสามารถนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาความท้าทายจากการที่ต้องการกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เนื่องจากการใช้งาน เอ ไอ ที่เพิ่มมากขึ้น เอาล่ะครับ การพูดคุยในรายการไต้หวันไฮเทคแสงชัยต้องอำลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ